วมไปถึงรบกวนทีมงานในห้องจัดรายการช่วยเปลี่ยนเก้าอี้ให้ดีเจหน่อยครับเสียงดังเอียดอาร์ต หรือหยอดน้ำมันหน่อยก็น่าจะดีไม่เสียอรรถรสในการรับฟัง พอคุณคะให้โอกาสดิฉันได้พิงหลังบ้างเหอะพอเอ้ยตอนนี้มันก็ไม่ดังนะแต่ถ้าเผลอจังหวะเนี้ย อาจจะมีสักเอียดหนึ่งซึ่งทางเราต้องขอประทานโทษด้วยที่เอนหลังเพราะว่าหลังเดี้ยง ทางเราก็จะพยายามพูดตัวเกร็งๆเอาไว้ให้ไม่ขยับมากขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะครับผม บอกอะไรมาทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟังเอาว่าเรารับฟังกันได้อยู่แล้วนะคะมันมีเขาเรียกว่าอะไร เราก็ต้อง feedback กันแบบนี้แหละค่ะเพียงแต่ว่าปราณีปราศัยกันนิดนึงทางเราเป็นคน sensitive บอบบางฟังอะไรหนักๆไม่ค่อยได้เดี๋ยวช็อกแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมากันเรื่องของการเก็บความลับที่เราคุยกันจากชั่วโมงที่แล้วซึ่งส่วนใหญ่คุณผู้ฟังของเราจะมั่นใจในเรื่องของการเก็บความลับได้ดีและเชื่อมั่นว่า เฮ้ยเวลาใครมาบอกอะไรเรา เราก็ต้องเก็บมันจริงๆแหละเพราะว่าเขาอึดอัดที่จะมาบอก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้เราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีกับคนได้เยอะนะคุณผู้ฟังคือเราไม่ได้เป็นแหล่งรวมความลับแต่อย่างน้อยให้ใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าอุ่นใจกับการที่บอกอะไรเราแล้วมันจบที่เราและเขาไม่ต้องห่วงเอาว่าอันนี้มันก็เป็นหนึ่งในการ สร้าง มิตรภาพที่ดีหรือเป็น supporter ที่ดีนะคะส่วนข้อความของคุณผู้ฟังที่เรื่องของเพลงค่ะพี่อ้อมเปิดเพลงกลิ่นดอกไม้ไปหรือยังครับเปิดไปแล้วครับถ้าเปิดแล้วผมขอเพลงอาจจะเก่านิดนึงได้ไหมครับจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง last one ครับได้ครับเดี๋ยวต้นชั่วโมงหน้านะครับจัดไปนะครับขอให้อยู่ฟังนะครับอย่าขอแล้วจากพี่ไปนะครับเดี๋ยวเปิดเกอร์นะคะส่วน ข้อความใดๆที่เกี่ยวกับฟ้าฝนอากาศแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ฝนตกเบาๆมันก็อาจจะทำให้หลายคนสบายแต่มันก็ทำให้หลายคนหนักหลังกันนิดนึงเพราะว่าเดาไม่ได้ว่าฝนจะตกกันตอนไหนก็ต้องพกร่มพกอะไรกันเพราะไม่มีใครอยากป่วยเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้พอมีอาการปวดหัว และเหมือนจะมีน้ำมูก หวั่นๆว่าจะเป็นไข้ อย่างที่บอกเราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นไข้หรือเป็นหวัดใจก็อยากจะบอกว่าเป็นแค่หวัดแต่มันก็ต้องคว้า ATK มาตรวจก่อนและยิ่งตอนนี้โควิดมัน เหมือนเขาไม่ได้จากไปไหนแต่ตอนนี้มันเหมือนจะพอหลังเทศกาลสงกรานต์มันอาจจะมีกระจายตัวได้มากขึ้นนะคะก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องนึงที่เราอัปเดตกันนะคะฟ้าฝนวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง AQI เก้าอี้มีเสียงดังนะพี่อ้อมคนเดิมอะครับทราบครับตอนนี้ยังดังอยู่อีกครับตอนนี้ไม่น่าดังแล้วไหมครับคุณผู้ฟังด้านได้ยินไหม ตอนนี้มันไม่ดังแล้ว ถ้าไม่งั้นต้องเป็นเก้าอี้คุณผู้ฟังแล้วล่ะเพราะตอนนี้มันไม่ดังอ้อมไม่ได้พิงแต่เมื่อกี้ที่มีเสียงดังคืออ้อมพิงให้ดูว่ามันมีจังหวะที่มันต้องพิงบ้าง คุณฟังนี่คือการจัดสด และเก้าอี้มีน็อต <laughs> เวลาเก้าอี้มันโยกมันก็ต้องมีเสียงให้โอกาสทางเราบ้างนี่แต่จะพยายามเก็บเสียงให้ได้มากที่สุดนะคะก็จะพยายามขอบคุณสำหรับ feedback นะคะงั้นอ้อมถามคุณผู้ฟังนิดนึง ตอนนี้ข่าว 2-3 วันเนี้ย มันถูกพูดถึงอย่างที่บอกถ้าไม่พูดเรื่องดีเบตก็จะพูดเรื่องของกรณี ไซยาไนด์ที่ถูกพบในร่างใช่ไหมคะของคุณก้อยผู้ที่เดินทางไปจะไปปล่อยปลาใช่ไหมให้อาหารปลาหรือปล่อยปลาเนี่ยแล้วอยู่ๆก็วูบไปตรงท่าน้ำแล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันก็ตะแรตะแรตะแรวิ่งขึ้นรถไปโดยอ้างว่า จะรีบไปธุระแล้วนึกว่าเพื่อนแค่เป็นลมเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านั้นเมื่อวานล่าสุดอย่างที่อัปเดตก็คือ ตำรวจเนี่ยเดินทางไปจับกุมตัวแต่ตอนนี้สิ่งที่ตามมาคือมันเริ่มปรากฏว่าคนที่รู้จักกับผู้หญิงคนที่ถูกจับเมื่อวานถูกเรียกตัวเมื่อวานมีการเสียชีวิตหลายคนโดยบังเอิญหรือเปล่าเขาก็เลยคุยกันว่า มีคนเคยเห็นลักษณะของร่างของผู้ที่เสียชีวิตคนอื่นมี ปลายนิ้วเล็บอะไรเงี้ยดำปากหรืออะไรเงี้ยดำเป็นสีคล้ำมันก็แอสซูมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของไซยาไนด์ขึ้นมาถ้าเราพูดถึงไซยาไนด์คุณผู้ฟังคิดว่าถ้ายังไม่มีข่าวนี้นะ เราเคยได้ยินหรือรู้จักมันมากน้อยแค่ไหนคะ